สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมจะได้นำพา FC นะครับที่น่ารักทุกท่านนะครับผม มาชมนะครับผม ช้างนะครับพังอีกเชือกนะครับผมของ บรรทราชนะครับผม นี่ครับก็ เป็นช้าง พังบุญมีนะครับผม ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็เนื้อตัวของพังบุญมีก็ เปื้อนเปอะแต่โคลนนะครับเพราะว่า ตอนกลางวันนะครับอากาศร้อนนะครับช้างก็จะสปาโคลนนะครับผม สปาโคลนก่อนนะครับเพื่อให้คลายความร้อนนะครับผม วันนี้นะครับทางควานนะครับ ก็ได้นำ แม่พังบุญมีนะครับย้ายออกจาก ฝั่ง แม่น้ำมูลนะครับมาไว้ที่ตรงนี้นะครับที่ ต้นไม้ตรงนี้นะครับเพื่อให้ได้อยู่ร่มนะครับเพราะว่า ผูกติดน้ำไว้นะครับผม ที่หลักเดิมนะครับไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นมากนะครับผมก็เลยย้ายนะครับผมย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ ควานรักก็ มีโอกาสได้มาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับผม นี่ครับ วันนี้นะครับผม ควานรักก็ได้มาขนข้าวเกี่ยวข้าวช่วยกันกับควานลอยนะครับ นี่มาเจอแม่พังพอดีนะครับผม แม่พังบุญมีนี่ก็อายุประมาณสัก30 กว่าปีนะครับผม ถือว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ เนื้อตัวนี่ อวบมากนะครับผม ครับสงสัยจะคันนะครับ ถูนะครับ นี่ก็เป็นการผ่อนคลายอีกอย่างนะครับของช้างนะครับผม เมื่อได้ถูต้นไม้นะครับผม นี่ถูแล้วก็เดินไปนะครับ แม่พังบุญมีนี่ไม่ค่อยสูงนะครับผม ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่อง การกินนะครับ แล้วก็ เรื่องสมบูรณ์นี่สุดยอดนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับที่เห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับก็ เป็นทีมงานนะครับผมที่กำลังเกี่ยวข้าวนะครับของควาญลอยนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ ทีมครอบครัวช้างนะครับและควานช้างนะครับผม ก็ได้เกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวแล้วเราจะเอาขึ้นไปสีนะครับผม นี่ครับ วันนี้ก็มาหลายท่านด้วยกันนะครับที่ว่ามาเกี่ยวข้าวช่วยควานลอยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่เห็นรถ ปิกอัพจอดนะครับ ทีมควานของเราก็กำลัง เข็นขึ้นนะครับผม นี่นะครับแม่บุญมีเราก็ ยืนรับลมนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ทางควานนะครับเอามาผูกให้แม่บุญมีได้กินเครือนะครับผม ตามธรรมชาตินะครับ นี่ได้กินไม้นะครับผม ช้างแต่ละเชือกนะครับผม ก็มีลักษณะพิเศษของแต่ละเชือกนะครับผม ก็มีจะแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก 16 นาฬิกานะครับผม ทางควานก็กลับมานะครับนำ แม่บุญมีนะครับผมไปลงน้ำกินน้ำนะครับชำระร่างกาย อาบน้ำให้ผ่อนคลายนะครับผมแล้วก็จะได้นำ แม่บุญมีขึ้นมาอยู่หลักนะครับให้หญ้าให้อาหารนะครับผม แม่บุญมีนี่เป็นช้างที่ สวยนะครับผม สวยสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆนะครับว่าจะ อวบขนาดไหนนะครับผม อ้วนมากนะครับ สังเกตดูช้างนะครับบรรทราชนะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่เชือกอวบๆนะครับผม นี่นะครับ ดูโคด้านหลังนะครับดูเนื้อดูตัวนะครับผม นี่ครับ หูของแม่บุญมีนี่ ก็เป็นมาจากที่ภาคเหนือนะครับผม ทางควานช้างก็ไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผม หูจะเป็น แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับ ทางควานก็จะให้แม่บุญมีนะครับได้นอนอยู่ที่นี่นะครับผม ถือว่าแม่บุญมีของเรานี่ ร่างกายยังกำยำยังแข็งแรงนะครับ การกินอาหารนะครับผม ก็ยังกินได้ดีนะครับ ทีมงานครอบครัวช้างนะครับก็ เกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับคนขนก็ขนไปเรื่อยๆนะครับผม นั่นนะครับ ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับ ของชาวช้างนะครับผม ที่ได้มาลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับผม นี่ครับ แม่บุญมีเราก็ไปหลบร่มนะครับ แม่บุญมีนี่เป็นช้างพังที่ไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับผม ช้างนะครับที่ได้ลูกนะครับก็จะเป็นบางเชือกนะครับ ถ้าไม่มีดวงมีวาสนานะครับ ก็ได้ยากนะครับผม บางเชือกอายุเยอะนะครับ ก็ไม่สามารถผสมพันธุ์ ได้ลูกนะครับผม แต่ก็มี บางเชือกนะครับที่อายุเยอะๆแล้วก็มีลูกก็มีนะครับผม นี่ครับ เดินหมุนไปหมุนมานะครับ ครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามนะครับ ช่องสีดอขุนเงินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปดีๆนะครับผม สวัสดีครับ